สวัสดีครับ เมนูเย็นนี้นะครับ จะมาทำ
ไม่
ผัดกระหล่ำใส่ไข่นะครับ ตอนนี้แม่เอาไข่ มาผัดกับกระเทียมแล้วนะครับ ไข่ผัดก่อน ไข่มาผัดก่อนนะครับ ใส่กระหล่ำปลีลงไปนะครับ มีสองอย่างนะครับ กระหล่ำปลีกับผักกาดขาวนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ เมนู เน้นผักนะครับ ใส่น้ำหน่อยนะครับ ใส่ซอสปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยครับ รสดีนะครับ หอมน่าทานนะครับ ผงชูรสลงไปนะครับ พริกไทยครับ น้ำตาลทรายนะครับ ปรุงรสไปทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็โรยด้วยพริก ขี้หนูหั่นนะครับ
เออ
นี่นะครับ หอมน่าทานนะครับ ผัด กระหล่ำปลี ใส่ไข่นะครับ โอเคนะครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับแค่ผักสุกก็พอแล้วนะครับ โอเคนะครับแม่ปิดแก๊สแล้วนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูนะครับ นี่ครับเมนูง่ายๆนะครับ หอมน่าทานด้วยนะครับ ทานผักกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผัดกระหล่ำนะครับแล้วก็มี ผักกาดขาวด้วยนะครับ ใส่รวมกันนะครับ ใส่ไข่นะครับ หอมน่าทานนะครับ เป็นเมนูเน้นผักนะครับแล้วก็มีไข่ด้วยนะครับ มีประโยชน์นะครับ สองอย่าง โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และกันนะครับ ขอบคุณมากครับ